สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ วัดร่องเสือเต้นนะครับ วัดร่องเสือเต้น จังหวัดเชียงรายครับ
One, two, three.
ไปเราไปชมที่วัดกันครับ เราไปชมในวัดนะครับ เป็นวัดสีน้ำเงินฮะ คู่กับวัดร่องขุนครับ เข้ามาแล้วก็ จะเห็น สิ่งสวยงามนะที่อยู่ที่นี่นะครับ มีนักท่องเที่ยวเยอะแยะนะครับ นี่บริเวณหน้าวัดนะครับ พระอุโบสถครับ มีนักท่องเที่ยวมีทั้งชาวต่างชาติเยอะแยะนะครับ นี่ครับพระพุทธธรรมจักรองค์ที่ 74 สวยงามจริงๆครับ ไปเราไปชม เดี๋ยวเราเดินวนขวานะครับ วนขวา ทั้งหมดจะเป็นสีน้ำเงินนะฮะ นี่คือพระอุโบสถนะครับ
Sila tanggalkan kasut dan letakkannya di rak kasut di bawah.
Please take off your shoes and place them on the shoe rack below.
신발을 벗고 아래 신발장에 놓아주세요.
มีชาวต่างชาติมาเที่ยวเยอะแยะนะครับ
แล้ววางไว้ที่ชั้นวางรองเท้าด้านล่าง
Por favor, sácate los zapatos y ponlos en el estante de abajo.
เดี๋ยวเข้าไปดู ในพระอุโบสถก่อนนะ ครับ
Veuillez enlever vos chaussures et les mettre sur l'étagère en dessous.
ต้องถอดรองเท้านะฮะ
Bitte Schuhe ausziehen und ins untere Regal stellen.
请脱鞋并把它们放在下面的鞋架上。
Sila tanggalkan kasut dan letakkannya di rak kasut di bawah.
Please take off your shoes and place them on the shoe rack below.
신발을 벗고 아래 신발장에 놓아주세요.
มีคำอธิบาย เป็นทั้งภาษาอังกฤษภาษาจีน
กรุณาถอดรองเท้าและวางไว้ที่ชั้นวางรองเท้าด้านล่าง
Por favor, sácate los zapatos y ponlos en el estante de abajo.
นี่ครับ พระพุทธรูปนะฮะ เป็นสีขาวตัดด้วยสีน้ำเงิน
Ausziehen und ins untere Regal stellen.
ข้างๆมีร้านค้านะครับ
Sila tanggalkan kasut dan letakkannya di rak kasut di bawah.
Please take off your shoes and place them on the shoe rack below.
신발을 벗고 아래 신발장에 놓아주세요.
มีทั้งชาวพุทธ ชาวไทยชาวจีนนะครับ
กรุณาถอดรองเท้าและวางไว้ที่ชั้นวางรองเท้าด้านล่าง
Por favor, sácate los zapatos y ponlos en el estante de abajo.
Veuillez enlever vos chaussures et les mettre sur l'étagère en dessous.
Bitte Schuhe ausziehen und ins untere Regal stellen.
เราเวียนไปทางขวานะ นี่ครับ <coughs> สวยงามนะครับ เป็นวัดสีน้ำเงินนะฮะ เรียงรายด้วยสิ่งก่อสร้างตั้งแต่พระอุโบสถนะครับ <coughs> ไปยังเจดีย์ด้านหลังนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นรูปสิงห์นะครับ ทำขึ้นมาใหม่ก็มีนะครับ นี่เป็นเจดีย์ครับ สวยงามนะฮะ รูปสิงห์กำลังปั้น สิงห์อะไรต่ออะไรหลายๆตัวนะครับ ที่เหมือนกันคู่กัน ที่มากรรมนะครับ วัดร่องเสือเต้น นี่ประตูด้านหลังครับ นี่คือประตูด้านหลังนะครับ อย่าเข้ามา รถจอดด้านหลังนี่ก็ได้นะครับ นี่คือพิพิธภัณฑ์นะครับ พิพิธภัณฑ์ ของวัดร่องเสือเต้นนะครับ พิพิธภัณฑ์ชื่อว่าสุขันธรักษ์นะครับ นี่คือป้ายวัด นี่เป็นทัวร์จีนนะฮะ นี่ชุดนี้ทัวร์จีน นี่ด้านหลังนะครับ มีห้องน้ำสะอาดอยู่ที่นี่นะครับ เนี่ยครับวัดร่องเสือเต้น ด้านนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะครับ สะอาดสะอาด มีทหารขายดอกปุปปี้ ทหารผ่านศึกครับ ข้างๆนี้ก็จะเป็นร้านค้านะครับ วนมาแล้วฮะวนขวามา มีสิ่งปลูกสร้างอยู่ประมาณ4อาคารนะครับ แล้วก็บริเวณหน้าวัด หลังวัดนะครับ นี่คือบริเวณหน้าวัดครับ หน้าวัดนะครับ
กรุณาถอดรองเท้าและวางไว้ที่ชั้นวางรองเท้าด้านล่าง
สุดท้ายนะครับ
Por favor, sácate los zapatos y ponlos en el estante de abajo.
เราจะทิ้ง ท้ายไว้ที่พระ อุโบสถครับ ชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวเดชด้วยนะ ครับสวัสดีครับ
Veuillez enlever vos chaussures et les